สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของกำลังรบ ที่พวกเขานั้นรอคอยที่จะช่วยเหลือจอยบอยมากว่า 800 ปี โดยในเนื้อเรื่องวันพีชมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่า โดยในเวลานั้นมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณ และก็เหล่า 20 กษัตริย์ที่ได้มีการต่อสู้กันจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเขานั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็นรัฐบาลโลก และเรื่องราวนอกเหนือจากนั้นใน100 ปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็ไม่รู้อะไรอีกเลย แต่ว่าจู่ๆเนื้อเรื่องภาควาโนะก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่า ในอีกไม่นานจอยบอยนั้นจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในสงครามใหญ่ในครั้งนี้จอยบอยเนี่ย เขานั้นก็น่าจะได้มีการต่อสู้กับรัฐบาลโลก เพราะว่าตัวละครของจอยบอยนั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนของอาณาจักรโบราณ แล้วก็ไม่แน่นะว่าเผลอๆเนี่ย จอยบอยนะอาจจะเป็นราชาของอาณาจักรโบราณด้วยซ้ำแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยัน แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ได้มีการยืนยันแล้วนั่นคือ คำพูดของโคสกิโอเด้งที่ได้บอกเอาไว้ว่า ก่อนที่จอยบอยนั้นจะปรากฏตัวเขาจะต้องเปิดประเทศวาโนะให้จงได้ เพื่อที่เขานั้นจะได้ทำการสนับสนุนจอยบอย และโคสกิโอเด้งก็ยังพูดอีกด้วยนะว่า หลังจาก 20 กว่าปีผ่านไปเนี่ยมันจะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้น และเรื่องราวพวกนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวที่หนวดขาวนั้นพูดพอดีว่า ถ้าเกิดมีคนเจอวันพีชขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลโลกจะต้องเผชิญกับสงครามใหญ่ เพราะฉะนั้นสงครามใหญ่ที่หนวดขาวแล้วก็โอเด้งนั้นพูดถึงเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสงครามเดียวกัน ซึ่งความเป็นไปได้ในตอนนี้ที่จอยบอยนั้นจะปรากฏตัวเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้2อย่างนั้นคือ การกลับมาของจอยบอยจริงๆและก็อีกแบบหนึ่งก็คือผู้สืบทอดของจอยบอยซึ่งคนที่มีโอกาสมากที่สุดก็คงจะไม่พ้นลูฟี่ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะว่าเหล่านักรบแล้วก็กองทัพจาก800 ปีก่อนที่พวกเขานั้นรอเพื่อช่วยเหลือจอยบอยนั้นจะมีใครบ้าง โดยคนกลุ่มแรกนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าคนได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็ก และถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำกันได้ในเนื้อเรื่องวันพีซเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแฟรี่วาร์ดหรือว่าดวงจันทร์ที่ก็อดเอเนลนั้นเดินทางไป โดยสถานที่ที่เอเนลนั้นเห็นมันก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีการบอกไว้ว่าคนจากดวงจันทร์เนี่ยพวกเขานั้นได้เดินทางลงมายังโลก โดยลักษณะเด่นของพวกเขานั้นก็จะเป็นคนที่มีปีก ซึ่งมันก็จะตรงกับคนที่อยู่บนเกาะท้องฟ้าหรือว่าก็คือในภาคสกายเปียที่เราได้เห็นกัน และคนเหล่านี้ก็น่าจะมีต้นกำเนิดมานานแล้ว และแถมเรื่องราวของคนมีปีกก็ยังมีเรื่องราวที่สอดคล้องอีกเรื่องนั่นคือ เรื่องราวของโนแลนจอมโกหก ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าที่เกาะในตอนนั้นนั้นมีทองคำอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าจู่ๆเกาะนั้นก็ลอยฟ้าขึ้น มันก็เลยทำให้โนแลนนั้นกลายเป็นคนโกหกซะงั้น และถ้าเกิดดูจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะเห็นได้ว่าอาจารย์โนดาเนี่ยใส่ใจกับภาคสกายเปียเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าคนจากเผ่าของท้องฟ้าและก็ดวงจันทร์เนี่ย ก็น่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องราวการต่อสู้ของจอยบอยด้วย เพราะว่าดวงจันทร์ในเรื่องวันพีชมันก็จะมีการเชื่อมโยงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตระกูลโคสกิที่มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ หรือแม้กระทั่งการใช้ร่างซูลองของเผามิง พวกเขานั้นก็ต้องมองดวงจันทร์เต็มดวงเช่นเดียวกัน และเมื่อพูดถึงวาโนะแล้วก็เผ่ามิงพวกเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นกองกำลังหลักที่คอยช่วยเหลือจอยบอย เพราะว่าโคสกิโอเด้งนั้นก็พูดไว้ชัดเจนแล้วนะว่าวาโนะเนี่ย ในอดีตนั้นปิดประเทศก็เพราะตระกูลโคสกิ และก่อนที่จอยบอยนั้นจะปรากฏตัวเขานั้นก็ต้องเปิดประเทศให้จงได้ เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้สนับสนุนจอยบอย แล้วก็จะเห็นได้ว่าตระกูลโคสกินั้นเป็นตระกูลที่สร้างโพนิกีฟ และโพนิกีฟส่วนใหญ่ก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าในอดีตเนี่ย ตระกูลโคสกิแล้วก็จอยบอยก็น่าจะเป็นพวกเดียวกัน และเมื่อจอยบอยในตอนนั้นพ่ายแพ้ตระกูลโคสกิเนี่ยก็เลยต้องทำการปิดประเทศจากพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็น่าจะเป็น20กษัตริย์หรือว่ารัฐบาลโลกในปัจจุบัน เพื่อที่จะรอคอยวันที่จอยบอยนั้นกลับมาอีกครั้ง และนอกจากนี้โคสกิโทคิที่ได้เดินทางมาจาก800 ปีก่อนเนี่ย โอเด้งนั้นก็ได้บอกโทคินะว่า ถ้าเกิดโทคินั้นเดินทางไปอีก20 ปีเนี่ยเขานั้นก็จะได้สมหวัง และการที่บอกว่าโทคินั้นจะสมหวังเนี่ย มันก็น่าจะหมายความว่าโทคินั้นมาจากยุค100 ปีแห่งความว่างเปล่า และมันก็น่าจะเป็นยุคที่จอยบอยนั้นยังอยู่ เพราะฉะนั้นการสมหวังของโคสกิโทคิเนี่ยก็น่าจะเป็นการมาช่วยเหลือจอยบอยที่กลับมาอีกครั้ง และนอกจากนี้เนื้อเรื่องวันพีซก็ยังมีบอกไว้อีกด้วยนะว่า เผ่ามิงแล้วก็ตระกูลโคสกิเนี่ยพวกเขานั้นมีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องมาตั้งแต่อดีต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝ่ายไหนมีภัยขึ้นมาพวกเขานั้นก็พร้อมจะช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะบอกเป็นนัยๆว่าเผ่ามิงเนี่ย ในอดีตพวกเขานั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คอยสนับสนุนจอยบอยก็เป็นได้ และที่สำคัญที่สุดระหว่างเผ่ามิงแล้วก็ตระกูลโคสกิเนี่ย มันก็จะมีสัตว์โบราณตัวหนึ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาไว้นั่นคือช้างสุนิชา ซึ่งช้างสุนิชาในปัจจุบันก็คือเกาะโซที่เป็นที่อยู่อาศัยของเผ่ามิง โดยช้างสุนิชาในตอนนี้นั้นก็มีอายุกว่าพันปี และเหตุผลที่ช้างสุนิชานั้นยังเดินอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร แต่ที่เรารู้แน่ๆเลยคือโมโมโนสเกะซึ่งเป็นทายาทของตระกูลโคสกินั้นมีความสามารถในการสั่งช้างสุนิชา ซึ่งความสามารถนี้มันก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะ ว่าทำไมทายาทของตระกูลโคสกิเนี่ย ถึงได้มีความสามารถในการสั่งช้างสุนิชากันแน่ แล้วก็แน่นอนนะถ้าเกิดทายาทของตระกูลโคสกินั้นสั่งช้างสุนิชาได้เนี่ยหนึ่งในกำลังรบสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นคือช้างสุนิชานั่นเอง และนอกจากช้างสุนิชาที่เป็นสัตว์พันปีแล้วเนี่ย ในโลกวันพีซนี่ก็จะมีสัตว์ขนาดใหญ่ที่ครองทะเลอยู่นั่นคือพวกเจ้าทะเลขนาดยักษ์ ซึ่งพวกเขานั้นก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่เป็นอย่างมากและแถมที่น่าสนใจเลยคือพวกเขานั้นรู้นะว่าโพไซดอนคนต่อไปหรือว่าชิราโฮชิเนี่ยจะมาเกิดอีกทีตอนไหน และแถมพวกเขาก็ยังได้พูดเอาไว้อีกด้วยนะว่า วันที่ราชาสองคนนั้นจะมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยมันก็อีกไม่นานแล้ว โดยเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็จะมีการบอกนะว่าจอยบอยเนี่ยเคยสัญญาอะไรบางอย่างเอาไว้กับเจ้าหญิงเงือกคนก่อน แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเจ้าหญิงเงือกเนี่ย ในหลายร้อยปีนั้นจะมีคนที่มีพลังของโพไซดอนเกิดขึ้นมา และนั่นก็หมายความว่าหนึ่งในกำลังหลักของจอยบอยเนี่ย ก็คือเจ้าหญิงเงือกที่มีพลังของโพไซดอน แล้วก็เหล่าเจ้าทะเลขนาดยักษ์ที่เชื่อฟังองค์หญิงนั่นเอง แต่ว่าในทะเลก็จะไม่ได้มีแต่เจ้าทะเลอย่างเดียว เพราะว่าในตอนที่พวกเจ้าทะเลนั้นคุยกันก็จะมีคำหนึ่งนะว่า พวกวาฬนั้นต้องดีใจกันแน่ๆ ซึ่งเมื่อพูดถึงวาฬใน New World ก็จะเห็นได้ว่าวาฬที่เหมือนลาบูเนี่ยมันมีอยู่เต็มไปหมด และแต่ละตัวก็จะมีแผลที่หัวอยู่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันก็น่าสนใจนะว่าวาฬทุกตัวเนี่ย พวกเขานั้นก็เอาหัวชนเลดไลน์เหมือนกับลาบูหรือไม่ เพราะว่าการที่บอกว่าราชาสองคนจะมาเจอกันแล้ววาฬดีใจเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดจอยบอยกลับมาเนี่ย พวกปลาวาฬนั้นจะเข้าช่วยเหลือจอยบอยแล้วก็เจ้าหญิงเงือกหรือไม่ และนอกจากกำลังรบจาก 800 ปีก่อนเนี่ย ในตอนนี้ก็จะมีหนึ่งในตระกูลของ 20 กษัตริย์ที่น่าสนใจนะฮะ ว่าท้ายที่สุดพวกเขาน่าอาจจะมาช่วยจอยบอยก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็คือตระกูลเนเฟตารีหรือว่าตระกูลของวีวี เพราะว่าในปัจจุบันนี้ที่อาราบาต้านั้นก็จะมีเรื่องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าลูกหลานของหนึ่งใน 20 กษัตริย์เนี่ย อาจจะกลายมาเป็นพรรคพวกของจอยบอยก็เป็นได้ โอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในเนื้อเรื่องวันพีซเนี่ย มันก็น่าจะมีคนที่คอยช่วยเหลือจอยบอยอยู่เต็มไปหมด และถ้าเกิดว่าสมมติจอยบอยนั้นเป็นลูฟี่ขึ้นมาจริงๆเนี่ย คนที่คอยช่วยเหลือจอยบอยมันก็จะยิ่งมีมากกว่านี้ โอเค เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ